นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ววันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ เดินหน้าพัฒนาบริการประชาชนด้านสาธารณสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินจะลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเป็นประธานเปิดโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์และหน่วยบริการปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่ง ณ ศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง อำเภอเมืองสระแก้วนะครับ ซึ่งท่านนายกจะมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ สนับสนุนการดำเนินงานระบบการแพทย์ปฐมภูมิหรือทีมหมอครอบครัวสู่ Smart พี ซี ซี โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อให้เกิดความสะดวกในการบริการทางสุขภาพแก่ประชาชน ช่วยลดขั้นตอน เพิ่มความรวดเร็ว ประหยัดเวลา มีความแม่นยำ ตามโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับ ซึ่งเป็นไปตามแนวทางในการพัฒนาระบบดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยทางการแพทย์ให้บริการพี่น้องประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วและทั่วถึงมากยิ่งขึ้นครับ